คนที่มีความต้องการพิเศษและผู้สูงอายุ มีความเสี่ยงสูงที่จะมีภาวะกลืนลำบากจากช่องปากผิดปกติ เมื่อการทำงานของช่องปากและโครงสร้างเสื่อม ทำให้ยากที่จะควบคุมการทำงานของช่องปาก เช่น การเคี้ยวและการกลืน ทำให้อาจเกิดการสำลักได้ง่ายเมื่อรับประทานอาหาร ภาวะกลืนลำบากที่รุนแรงหรือถาวร สามารถทำให้เกิดภาวะทุพโภชนาการหรือภาวะปอดอักเสบจากการสำลักได้โดยทั้งสองภาวะนี้อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต เพื่อป้องกันปัญหานี้ ควรฝึกการออกกำลังกายช่องปากเพื่อลดความเครียดหรือความแข็งของกล้ามเนื้อปาก นอกจากนี้การออกกำลังกายช่องปากยังสามารถช่วยแก้ไขปัญหาการเคี้ยวและการกลืนได้อีกด้วย ทำให้ผู้ป่วยสามารถรับสารอาหารได้เพียงพอ และมีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเอง ในวิดีโอนี้ ฉันจะสาธิตวิธีการออกกำลังกายช่องปากสำหรับกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง พวกเรารู้ดีว่าประเทศไต้หวันกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และหลาย ๆ ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองก็เช่นกัน ดังนั้นเราหวังว่าทันตแพทย์จะตระหนักถึงความสำคัญ และให้กลุ่มผู้เสี่ยงสูงได้ฝึกฝนและได้ประโยชน์อย่างสม่ำเสมอ มาทำพร้อมกันทีละขั้นตอนเลย มาเริ่มกันที่การออกกำลังกายปากแบบพื้นฐานกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจเข้าทางจมูก และหายใจออกทางปากค่ะ อีกครั้งนะคะ หายใจเข้า และหายใจออกค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เรามาออกกำลังกายคอกันค่ะ เริ่มต้นโดยการค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองเพดาน ก้มหน้าลง และเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง จากนั้นก้มหน้าลง หมุนศีรษะไปทางซ้าย และหมุนไปทางขวา กลับมาทางด้านซ้าย และไปทางขวาค่ะ มาที่ขั้นตอนที่สาม การออกกำลังกายแก้มค่ะ สมมติว่าเรากำลังจะบ้วนปากนะคะ เริ่มจากอมลมไว้ที่แก้มด้านซ้าย และพัก แก้มด้านขวา และพัก จากนั้นอมลมไว้ที่แก้มทั้งสองข้างพร้อมกัน และปล่อยลมออกค่ะ ทำซ้ำอีกครั้งนะคะ แก้มซ้าย และพัก แก้มขวา และพัก ทำทั้งสองข้างพร้อมกัน และพักค่ะ สำหรับขั้นตอนที่สี่ เราจะออกกำลังกายลิ้นกันค่ะ เริ่มจากแลบลิ้นออกมาให้ยาวที่สุด จากนั้นหดลิ้นกลับเข้าไป ทำซ้ำอีกครั้งนะคะ ทีนี้เรามาแลบลิ้นไปทางด้านข้างกันค่ะ เริ่มจากแลบลิ้นไปทางด้านซ้าย จากนั้นมาทางด้านขวา มาทางซ้าย และมาทางขวาค่ะ จากนั้นค่อยๆขยับลิ้นไปรอบๆริมฝีปากช้าๆในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา และสลับมาทำในทิศทางตามเข็มนาฬิกาค่ะ ขั้นตอนที่ห้า เรามานวดต่อมน้ำลายกันค่ะ ต่อมน้ำลายนั้นประกอบด้วยต่อมน้ำลายหน้ากกหู ต่อมน้ำลายใต้ขากรรไกรล่าง และต่อมน้ำลายใต้ลิ้นค่ะ มาเริ่มกันที่ต่อมน้ำลายหน้ากกหูนะคะ วางนิ้วมือทั้งสี่ของเราบนหน้าบริเวณหน้าใบหู นวดไปทางด้านหน้าจนถึงปาก วางนิ้วโป้งที่หลังใบหูบริเวณ submandibular triangle จากนั้นนวดลงไปจนถึงคาง การนวดแบบนี้สามารถนวดได้ทั้งต่อมน้ำลายใต้ขากรรไกรล่างและต่อมน้ำลายใต้ลิ้นในเวลาเดียวกันค่ะ ขั้นตอนที่หก ฝึกการออกเสียง อ่านออกเสียงตามวิดีโอนะคะ
ผ่าผ่าผ่า ผ่าผ่าผ่า ข่าข่าข่า ข่าข่าข่า ถ่าถ่าถ่า ถ่าถ่าถ่า ล่าล่าล่า ล่าล่าล่า
ถัดมาเราจะสาธิตวิธีการที่ผู้ดูแลช่วยผู้ป่วยในการออกกำลังกายช่องปาก เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และช่วยให้พวกเขาสามารถปรับตัวเข้ากับการดูแลช่องปากได้ต่อไปค่ะ การนวดเพื่อช่วยบรรเทาอาการในช่องปาก นวดที่บริเวณแขนและไหล่เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ จากนั้นนวดหน้าและริมฝีปาก กดลงไปที่แก้ม หน้าผาก ข้อต่อขากรรไกร และคางด้วยฝ่ามือเป็นเวลา ห้า วินาที จากนั้นนวดไปตามแนวริมฝีปาก โดยเริ่มจากด้านข้างของจมูก นวดวนเป็นวงกลม ห้า ครั้ง ลูบเบาๆเป็นวงกลมไปตามแนวเส้นขอบปาก ห้า ครั้ง วางนิ้วมือสองนิ้วที่ด้านในและสองนิ้วที่ด้านนอกของริมฝีปาก ค่อยๆบีบเบาๆที่บริเวณริมฝีปากบนและล่างอย่างละห้าครั้ง และสุดท้ายการนวดภายในช่องปาก สอดนิ้วเข้าไปที่บริเวณมุมปาก จากนั้นนวดที่เหงือกบนและเหงือกล่าง และบริเวณกระพุ้งแก้มโดยนวดวนเป็นก้นหอยค่ะ ออกกำลังกายช่องปากก่อนรับประทานอาหารทุกมื้อ เลิกกังวลเกี่ยวกับสุขภาพช่องปากได้เลยค่ะ